เศร้าได้บ่เศร้าได้บ่ละเศร้าตัวได้บ่พอได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำอาหารของคาวและของหวานนะคะ ของคาวสองอย่างคือ ต้มปลาและผัดแตงค่ะ ของหวานคือบัวลอยไข่หวานค่ะ นี่คือเครื่องต้มปลานะคะ และนี่คือตำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาต้มปลากันเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไป พอต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดค่ะ ปิดฝาหม้อ รอปลาสุก พอปลาใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องค่ะ พอใส่เครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ชูรสค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ ต่อไปแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ พอค่ะ มาซีคิมค่ะ พอใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็เพิ่มมะนาวค่ะ เพื่อความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เพิ่มมะนาวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหอมค่ะ เพื่อปรุงแต่งให้มันดูน่ากินค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็คนค่ะ เสร็จแล้วค่ะต้มปลา ก่อนใส่ถ้วยปิดแก๊สก่อนนะคะ มันสิไหม้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะต้มปลา ต่อไปเรามาทำผัดแตงกันเลยนะคะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการผัดแตงกันนะคะ ขั้นตอนแรกคือ หั่นแตงก่อนค่ะ หั่นตามใจชอบเลยนะคะ เราอยากหั่นแบบไหนก็หั่นค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำเครื่องผัดแตงใส่ไข่กันนะคะ ใส่พริกค่ะ ใส่หอมนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ แล้วเราก็ตำนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาผัดกันนะคะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันค่ะ รอน้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราจะใส่เครื่องแกงลงไปผัดกันค่ะ ค่ะ แล้วใส่เครื่องแกงลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมค่ะ แล้วเราก็ใส่แตงที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้แตงมันอ่อนนะคะ แล้วเราจะใส่ไข่กันค่ะ
ต่อไปเราสิมาใส่ไข่นะคะ
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราจะมาปรุงค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ
พอผัดเสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สก่อนค่ะ เดี๋ยวกระทะไหม้ค่ะ แล้วต่อไปเราก็ตักผัดแตงใส่จานนะคะ เรียบร้อยค่ะ ผัดแตง
ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำบัวลอยกันนะคะ อันนี้คือบัวลอยที่เราปั้นเสร็จไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาต้มน้ำให้มันเดือดค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะมาใส่บัวลอยลงไปกันเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็คนให้มันสุกนะคะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ คือเราจะน้ำกะทิลงไปต้มเลยนะคะ แล้วเราก็จะค่อยเอาบัวลอยลงไปใส่ค่ะ พอน้ำกะทิเดือดนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่บัวลอยลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่บัวลอยลงไปนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ เพื่อความนัวความมันอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่หลายนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ไข่ลงไปในบัวลอยนะคะ เราก็จะคนบัวลอยให้สุกนะคะ แล้วก็รอไข่สุกค่ะ แล้วก็พร้อมรับประทานกันเลยนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะเราก็จะตักบัวลอยใส่ถ้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ไข่ที่เราต้ม นี่ค่ะ ก็จะเป็นอันกินแบบนี้เลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะอาหารของพวกเรา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเต อย่าตีว่าเอื้อยนี่เท่า ก็บอกไม่มาหักเท่า